โปเกมอนอะไรก็ไม่รู้เรียกหาแม่ได้ทั้งวัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex วันนี้ผมจะเอาโปเกมอนที่มีชื่อว่าคาระคาระและการะการะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับก็จะมี2ตัวนะครับแต่ว่าร่าง2มันจะมีอีกฟอร์มหนึ่งครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นโปเกมอนที่มีหัวเป็นกระดูกทั้งหมด3ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโปเกมอนตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะในฐานะที่ว่าอยู่ในโลกโปเกมอนมาอย่างยาวนานนะครับแต่ทีนี้ผมได้อ่านโปรไฟล์ของมันแล้วครับปรากฏว่ามันเป็นโปเกมอนที่แบบน่าสงสารมากเลยอันนี้พูดถึงแบบไอตัวร่างหนึ่งที่ชื่อคาระคาระนะครับคือแบบว่าเป็นโปเกมอนที่โหยหาแม่แล้วก็คิดถึงแม่ตลอดเวลาเลยนะครับอ่ะเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปขยี้กันในบทบาทของมันอีกทีหนึ่งครับโดยที่คาระคาระเนี่ยมันวิวัฒนาการเป็นการะการะแล้วหัวมันก็จะถูกเคลือบไปด้วยคราวนี้เป็นกะโหลกทั้งหัวแล้วนะครับจะไม่เหมือนกับว่าเอาหัวกะโหลกของแม่มาใส่ที่ตัวของมันเหมือนกับร่างแรกนะก็งงเหมือนกันว่าถ้านับวงจรการวิวัฒนาการแล้วสรุปว่าแม่ของคาระคาระก็คือการะการะที่ตายไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าดูบทบาทของในอนิเมะหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่าตัวการะการะเหมือนจะเป็นแม่ของคาระคาระซะมากกว่านะครับก็ต้องบอกว่าโปเกมอนตัวนี้มันก็ยังมีปริศนาเยอะแยะมากมายที่เรายังไขกันไม่ออกนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรู้จักพวกมันกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ขยี้ปมเรื่องแม่ของมันเนี่ยได้น่าซาบซึ้งแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้จักเจ้าคาระคาระกันก่อนเลยครับคาระคาระเป็นโปเกมอนโดดเดี่ยวธาตุดินครับผมนี่แค่การจัดชื่อประเภทโปเกมอนของมันก็โคตรเศร้าแล้วนะครับมันเป็นโปเกมอนที่โดดเดี่ยวนะครับโดยที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆสัตว์เลื้อยคลานนะครับผมตัวหน้าท้องก็จะสีขาวๆลักษณะตัวผิวหนังทั้งตัวเป็นสีครีมแล้วทีนี้มันจะมีการสวมหัวกะโหลกอันนี้ไว้ที่หัวของมันครับซึ่งหัวกะโหลกอันนี้ว่ากันว่าเป็นกะโหลกของแม่มันที่มันสวมไว้เพื่อที่จะระลึกถึงแม่ของมันอยู่ตลอดเวลาและมันจะรู้สึกว่าเวลาที่มันสวมหัวอันนี้อยู่เนี่ยแม่ของมันก็เหมือนกับจะคอยคุ้มครองมันอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับซึ่งส่วนกะโหลกที่กลวงโบตรงนั้นก็คือจะเป็นส่วนที่ดวงตาของมันโผล่ออกมาแล้วก็ใช้ในการที่จะมองนู่นมองนี่ได้นะครับเห็นอย่างนี้ก็ถือว่าทัศนวิสัยไม่ได้เสียนะครับตัวคาระคาระก็สามารถมองนู่นมองนี่ได้ตามปกตินั่นเองครับและเวลาที่มันต่อสู้เนี่ยมันจะใช้2ส่วนในการต่อสู้เป็นหลักนะนั่นก็คือหัวกะโหลกนั่นแหละครับซึ่งหัวกะโหลกนี้ที่มันเอาของแม่มันมาสวมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความแข็งอยู่พอสมควรนะครับสามารถใช้โขกโปเกมอนให้ได้รับบาดเจ็บได้เลยหรืออีกอันนึงก็คือจะเป็นส่วนกระดูกครับผมซึ่งกระดูกที่เป็นอาวุธที่มันถืออยู่เนี่ยมีข้อสันนิษฐาน2อย่างนะครับนั่นก็คือมันไปเก็บกระดูกของโปเกมอนอื่นมาหรือจะเป็นกระดูกที่เป็นของดูต่างหน้าอีกชิ้นหนึ่งของแม่ของมันก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวของคาระคาระเนี่ยแทบจะไม่มีการเปิดเผยหน้าของมันเลยนั่นเองครับแต่ว่าพวกนักวิจัยโปเกมอนเนี่ยเคยที่จะฝืนถอดหน้ากากอันนี้ของมันไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาดูได้นะซึ่งอันนี้เป็นรูปที่เป็น fan art นะครับผมน่าจะไม่ใช่รูปทางการนะครับแต่ให้ดูประมาณนี้ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตามข้อสันนิษฐานแล้วเนี่ยตัวคาระคาระรูปหน้าของมันดูหรือกระทั่งรูปตัวของมันนะทุกคนลองดูว่าเหมือนโปเกมอนตัวไหนส่วนตัวผมอะมองว่าแอบมีความคล้ายกับฮิโตคังเงะนะครับแต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันเลยนะไอ้นั่นเป็นโปเกมอนไฟใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นโปเกมอนที่มีความเป็นธาตุดินแต่ว่าส่วนทรงองค์เอวเนี่ยมีความละม้ายคล้ายกันเพราะว่าไอ้ตัวคาระคาระเนี่ยก็นับว่าเป็นโปเกมอนกิ้งก่าด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถามว่าตาม lore story แล้วนะครับตัวของคาระคาระเนี่ยเอาหัวกะโหลกของแม่มันมาสวมได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าตอนที่แม่ของคาระคาระคลอดมันออกมานะครับแม่มันต้องสิ้นใจไปจบชีวิตลงไปณตรงนั้นแล้วคาระคาระทำอะไรได้ครับทำได้เพียงแค่กอดศพของแม่มันไปอย่างนั้นแล้วแม่ของมันก็จากมันไปตลอดกาลหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เอาหัวกะโหลกของแม่มันมาสวมอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับซึ่งคาระคาระเนี่ยเป็นโปเกมอนที่จะไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะอาศัยอยู่แบบเดี่ยวๆของมันนั่นแหละแล้วมันก็จะเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่แล้วก็ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่มีสัญชาตญาณในการที่จะพัฒนาฝีมือพอสมควรนั่นแหละนะครับมันก็จะพยายามทำตัวเองให้เก่งขึ้นฝึกฝนการต่อสู้ถ้านับเป็นภาษาเกมก็คือเก็บเลเวลของมันไปเรื่อยๆนั่นเองนะแต่ต้องบอกว่าตัวคาระคาระเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ากิจวัตรได้หรือเปล่านะครับคือเวลาที่มันเดินทางไปเดินทางมาปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็เดินไปแล้วก็หยุดนิ่งพอหยุดนิ่งเสร็จปุ๊บมันก็จะร้องไห้คิดถึงแม่ของมันครับพอร้องไห้คิดถึงแม่ของมันร้องไห้คิดถึงแม่ของมันเสร็จแล้วยังไงเสียงร้องของมันต้องบอกเลยว่าดังโหยหวนน่าเศร้ามากเลยนะครับถ้าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วไปได้ยินเสียงคาระคาระร้องเนี่ยว่ากันว่าโปเกมอนเทรนเนอร์คนนั้นสามารถร้องไห้ตามได้เลยนะเพราะว่าเสียงร้องของมันโหยหวนและเศร้าเจ็บปวดจริงๆครับอันนี้คือเป็นคนมาฟังเสียงร้องของมันนะแต่ต้องบอกว่าในโลกของโปเกมอนจริงๆแล้วการไร้ความปราณีก็ยังมีอยู่จริงครับผมคือถ้าเกิดว่าคาระคาระมันร้องเสียงดังใช่ไหมครับจะมีโปเกมอนที่รำคาญเสียงร้องไห้ของมันแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีมันโดยเฉพาะพวกโปเกมอนนกนะครับผมซึ่งโปเกมอนนกเนี่ยจะค่อนข้างได้ยินเสียงของคาระคาระที่มันดังก้องกึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็บินมารุมโจมตีคาระคาระครับแต่ถึงกระนั้นแล้วคาระคาระแม้จะโดนรุมยำตีนจากพวกโปเกมอนนกเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่หยุดร้องไห้นะครับผมเรียกว่ามันจะร้องไห้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาจะแห้งเหือดไปนั่นเองครับอันนี้คือการเดินทางของมันเนาะแล้วก็อยู่ๆมันก็หยุดนิ่งแล้วก็ร้องไห้ก็แค่นั้นนะครับผมแต่ว่ามันจะมีอีกพฤติกรรมหนึ่งด้วยครับผมคือเวลาในช่วงกลางคืนอย่างนี้พระจันทร์ขึ้นปุ๊บมันก็จะเฝ้ามองดวงจันทร์ครับพอมันมองดวงจันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่รู้มันไปเชื่อมโยงอะไรของมันนะตัวคาระคาระมันจะเหมือนเห็นหน้าแม่ของมันสะท้อนมาจากดวงจันทร์หลังจากนั้นมันก็จะคิดถึงแม่แล้วมันก็จะทำไงครับมันก็จะร้องไห้ครับผมคือแบบว่าน่าสงสารมากนะครับคือการที่มันร้องไห้เนี่ยมันเศร้าเพราะมันคิดถึงแม่และมันเศร้าเพราะมันเหงาที่ไม่มีใครอยู่ข้างกายมันครับอย่างที่บอกนะว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยไปสุงสิงกับโปเกมอนตัวอื่นสักเท่าไหร่ครับผมมันก็เหมือนกับจะใช้ชีวิตของมันด้วยลักษณะของการที่ฝึกฝนฝีมือให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นร้องไห้คิดถึงแม่ทั้งช่วงกลางวันช่วงเช้าเวลาที่มันนึกถึงแม่มันก็จะร้องไห้สถานเดียวเลยนั่นเองครับแต่ด้วยความที่คาระคาระเป็นโปเกมอนที่ปรารถนาความแข็งแกร่งของมันอยู่แล้วแม้ว่ามันจะเศร้ามากแค่ไหนวันหนึ่งที่มันก้าวข้ามความเศร้าของมันนั้นมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นการะการะได้นะครับแต่ก่อนไปการะการะขอเคลียร์ status ไอตัวนี้ก่อนนะครับ status ของคาระคาระนะครับผมเป็นโปเกมอนที่มีพลังป้องกันสูงมากๆเลยครับส่วนค่า status อื่นๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ HP 50 Attack 50 Special Defense 50 ใช่ไหมแล้วก็ค่า Special Attack อยู่ที่ 40 อันนี้คือไม่แปลกใจเลยว่ามันจะเน้นค่า Attack มากกว่าเพราะมันถือเป็นอาวุธกระดูกอย่างนี้ดูยังไงก็กายภาพครับผมยังไงก็ควรจะเอาไปเล่นใช้กายภาพนั่นแหละนะทีนี้ในส่วนของค่า speed เนี่ยแหละครับก็คือน้อยสุดครับผมถ้าดูจากสรีระของมันแล้วก็คงไม่แปลกอะไรนะครับผมตัวเล็กๆแล้วก็มีหัวกะโหลกที่ติดหัวของมันอยู่อย่างนี้เห็นกะโหลกของมันอย่างนั้นนะครับมันก็มีความหนักอยู่เหมือนกันทำให้ตัวคาระคาระเคลื่อนที่ไม่ค่อยสะดวกนั่นเองนะทีนี้พอมันวิวัฒนาการมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าการะการะครับผมการะการะเป็นโปเกมอนผู้ดูแลกระดูกธาตุดินครับโปเกมอนตัวนี้มันจะเกิดจากการที่คาระคาระสามารถมีชีวิตรอดและวิวัฒนาการกลายเป็นเจ้าตัวนี้ โดยที่เป็นสัญญาณบอกว่ามันสามารถก้าวข้ามความเศร้าที่มีต่อแม่ของมันได้แล้วครับแต่ถึงกระนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะลืมแม่มันนะมันก็ยังนึกถึงแม่ของมันอยู่แต่มันจะนึกถึงด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาและกลายเป็นโปเกมอนที่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดกลายเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งแบบนี้ได้นะครับนี่ผมอัดเสียงผมยังขนลุกเลยเนี่ยนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวการะการะแล้วอันนี้ผมก็อ่านโปรไฟล์ไปแล้วดูลักษณะตัวของมันแล้วก็พอจะ get นะว่ามันเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆครับดูจากสายตาของมันแล้วมันจะมีสายตาที่คมเฉียบมากยิ่งขึ้นมีดวงตาที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างและมันก็เป็นโปเกมอนที่ยังต้องการแข็งแกร่งขึ้นมากไปกว่านี้นั่นเองครับโดยรูปร่างลักษณะตัวของมันนะครับผมผิวหนังของมันก็จะมีความแข็งมากยิ่งขึ้นบวกกับว่าหัวของมันเนี่ยเดิมทีที่เป็นกะโหลกสวมหัวที่เป็นหนังใช่ไหมครับคราวนี้ก็คือเหมือนกะโหลกเนี่ยจะกลายเป็นส่วนเดียวกับผิวหนังไปเลยนะครับหมายความว่าถ้าจะเอาหัวกะโหลกของการะการะออกหัวมันอาจจะหลุดออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจว่าหัวของมันกับกะโหลกของมันนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วนั่นเองครับโดยการก้าวข้ามความโศกเศร้าที่มีต่อแม่ที่ตายไปกลายเป็นร่างนี้นะครับทำให้มันกลายเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการต่อสู้ทางกายภาพที่สุดยอดมากๆบวกกับว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากๆครับซึ่งตามพื้นฐานความแข็งแกร่งของจิตใจนะครับคือเวลาที่มันเจอศัตรูมันก็จะไม่กลัวและพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูนั้นอย่างเต็มที่นั่นเองครับโดยที่อาวุธของมันนะครับก็จะเป็นกระดูกอยู่เช่นเคยนะครับซึ่งกระดูกอันนี้นะครับตัวการะการะสามารถใช้ต่อสู้ได้เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของมันเลยครับโดยที่ลักษณะการต่อสู้ของมันด้วยการใช้กระดูกอันนี้นะครับก็จะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกคือมันจะใช้กระดูกอันนี้ในการโจมตีใส่โปเกมอนครับผมลักษณะคือการฟาดนั่นแหละนะฟาดไปฟาดมาโพเพโพเพซึ่งมีแรงฟาดอันมหาศาลนะครับซึ่งเห็นว่ารูปร่างของมันดูเล็กขนาดนี้นะก็อย่าได้ดูถูกเลยเชียวครับมันมีกำลังการฟาดที่เยอะมากๆนั่นเองส่วนอีกรูปแบบการโจมตีหนึ่งที่น่าสนใจของการะการะนั่นก็คือการใช้กระดูกของมันนั่นแหละครับโจมตีศัตรูในระยะไกลได้ด้วยการขว้างไปเหมือนเป็นบูมเมอแรงครับซึ่งการะการะมีเทคนิคการขว้างบูมเมอแรงอันนี้แบบเฉียบคมมากๆเลยนะครับไม่ว่ามันโจมตีใส่โปเกมอนตัวไหนก็ตามกระดูกนี้ก็จะบินกลับมาหาตัวมันนั่นเองครับทำให้มันสามารถที่จะโจมตีระยะไกลก็ได้และถ้าศัตรูเข้ามาประชิดปุ๊บมันก็ใช้กระดูกนี้ในการประยุกต์ใช้ต่อสู้ระยะประชิดก็ได้เช่นกันนะครับผมโดยที่ความน่ากลัวของมันคือบวกกับความตลกที่พอไปอยู่ในเกมแล้วมันเป็นนะครับก็คือว่าถ้าบูมเมอแรงกระดูกทุกคนรู้ไหมครับว่ามันเป็นการโจมตีธาตุดินครับผมซึ่งเป็นการโจมตีธาตุดินนะแล้วทีนี้โปรไฟล์ของมันเขียนว่าตัวการะการะเนี่ยมันจะใช้บูมเมอแรงอันเนี้ยในการโจมตีและโปเกมอนที่หวาดกลัวการโจมตีของการะการะนี้ก็คือพวกโปเกมอนนกครับผมเพราะว่าโปเกมอนนกหลายตัวก็สามารถโดนบูมเมอแรงกระดูกอันนี้ของการะการะโจมตีสอยร่วงได้เหมือนกันนะครับและความตลกมันอยู่ตรงไหนความตลกมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาไปอยู่ในเกมปุ๊บอะครับการโจมตีด้วยบูมเมอแรงกระดูกที่เป็นธาตุดินมันจะไม่สามารถโจมตีใส่โปเกมอนบินได้ครับผมก็คือพวกโปเกมอนนกอย่างเงี้ยเวลาโดนการโจมตีธาตุดินใช่ไหมเนื่องจากว่ามันลอยอยู่มันก็จะไม่โดนการโจมตีที่เป็นธาตุดินอย่างพวก Earthquake พวก Earth Power อย่างเงี้ยคือโจมตีโปเกมอนธาตุบินไม่ได้เลยครับหมายความว่าตรงเนี้ยในเกมกับโปรไฟล์มีความขัดแย้งกันอยู่เล็กน้อยครับผมซึ่งความน่าประหลาดอีกอย่างหนึ่งของสายพันธุ์การะการะนะครับก็คือว่าทุกคนจำโปรไฟล์ที่ผมบอกของคาระคาระได้ใช่ไหมครับคือมันเป็นโปเกมอนที่มักจะอยู่โดดเดี่ยวนะครับไม่ค่อยไปสุงสิงกับโปเกมอนตัวไหนแต่ถ้าเป็นการะการะปุ๊บเนี่ยมันกลับจะมีฝูงของมันซึ่งเป็นการะการะด้วยกันเองซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะผมก็จำได้ว่า มันจะมีซีนที่เห็นการะการะยืนคู่กับคาระคาระบ้างนะครับแต่ว่าพวกการะการะเนี่ยมันก็มีความสามัคคีกันในการที่จะร่วมต่อสู้กันเวลาที่เจอศัตรูใหญ่ๆอะไรเงี้ยรุมโจมตีศัตรูแล้วก็พวกมันจะสามารถรุมโจมตีศัตรูได้กันอย่างมีทีมเวิร์กมากๆเลยครับแล้วอาวุธกระดูกของมันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่มันใช้ในการสื่อสารกับเพื่อนพ้องนะครับคือเหมือนกับใช้ในการทักทายตีนู่นตีนี่ปุ๊บเนี่ยการะการะอีกตัวหนึ่งจะรู้ทันทีว่าอีกตัวหนึ่งต้องการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นภาษาที่สื่อสารกันผ่านโครงกระดูกอันนี้นั่นเองนะแม่งโคตรเจ๋งและข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกไว้เกี่ยวกับกระดูกอันนี้ก็คือว่าพวกการะการะครับมันจะมีกระดูกที่รูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับณปัจจุบันนักวิจัยโปเกมอนพบว่ากระดูกที่การะการะถือเนี่ยมีรูปแบบมีคมมีเหลี่ยมอะไรพวกนี้ในตัวกระดูกของมันอยู่ประมาณสัก50รูปแบบกันเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าเวลาที่อ่านข้อมูลโปรไฟล์โปเกมอนพวกนี้ก็น่าสนใจดีนะครับเวลาที่รู้สึกว่าโปเกมอนตัวนี้มันมีอะไรที่เป็นแบบลายเดียวหรือเปล่ารูปแบบเดียวหรือเปล่าแต่ว่าพออ่านโปรไฟล์ปุ๊บในโลกโปเกมอนจริงๆเนี่ยมันก็มีการสื่อสารว่าพวกโปเกมอนเหล่านั้นมีอาวุธที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับมีลายนู่นลายนี่ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจดีครับทีนี้ตัวการะการะมันก็จะมีอีกฟอร์มหนึ่งของมันนะครับนั่นก็คือเป็นการะการะร่างอาโรล่าครับคือต้องบอกว่าตัวการะการะร่างอาโรล่านี้นะครับก็เป็นการะการะที่วิวัฒนาการมาจากคาระคาระนั่นแหละแต่มันจะไม่ได้มีการบ่งบอกถึงโปรไฟล์การวิวัฒนาการโดยที่ตัวของคาระคาระก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วกลายเป็นการะการะร่างนี้นะแต่ที่จริงแล้วนะครับให้จำว่าตัวการะการะตัวนี้เป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่สื่อถึงความทรหดของตัวการะการะก็ได้ครับเพราะว่าที่อาโรล่านะครับต้องบอกเลยว่าเป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างจะทรหดนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยณจุดหนึ่งของอาโรล่านะครับผมก็คือจะมีการะการะตามปกติแต่ที่มันกลายเป็นฟอร์มนี้ซึ่งเป็นโปเกมอนผู้ดูแลกระดูกธาตุไฟแล้วก็ธาตุผีอย่างเงี้ยนะครับสังเกตไหมว่ามันเป็นธาตุไฟกับธาตุผีนะโดยที่ธาตุดินหายไปแล้วครับที่มันกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวของมันนะครับผ่านความทรหดกับเพื่อนพ้องของมันมามากมายมหาศาลเลยครับแล้วทีนี้เนี่ยที่มันกลายเป็นฟอร์มนี้เราจะเห็นว่ามันดูมีความเพรียวของร่างกายที่มากยิ่งขึ้นหัวกะโหลกของมันก็จะเหมือนกับการะการะร่างต้นนะครับที่ว่าเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกับตัวหัวของมันไปแล้วครับก็จะมีความแข็งของหัวกะโหลกตรงนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือร่างกายของมันจะมีสีดำทมิฬครับซึ่งสีดำทมิฬนี้นะครับแล้วก็บวกกับอาวุธของมันที่เป็นกระดูกมีไฟสีเขียวๆอยู่นั่นนะครับมันเป็นการเปลี่ยนฟอร์มร่างกายของมันโดยที่ว่ามีวิญญาณของเพื่อนพ้องของมันมาสถิตในร่างของตัวการะการะครับคือเรียกว่าการรวบรวมของวิญญาณเหล่านั้นที่การะการะมีการสะสมวิญญาณของพวกพ้องมาหนึ่งคือจะทำให้ร่างกายของมันมีสีที่ดำทมิฬเลยครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่กระดูกของตัวการะการะเนี่ยมันจะมีเปลวไฟสีเขียวขึ้นมาซึ่งเป็นเปลวไฟสีเขียวที่เกิดจากการที่วิญญาณของเพื่อนพ้องนั้นต้องการร่วมสู้กับตัวการะการะนี้ครับแล้วตัวการะการะนี้นะครับมันก็จะใช้กระบองนี้ในการต่อสู้โดยที่ว่ามันจะมีเปลวไฟอยู่ที่กระบองอย่างนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นเนาะซึ่งเปลวไฟนี้นะครับว่ากันว่าเป็นเปลวไฟที่มีความร้อนแรงสูงและถ้าฟาดไปที่ใครมีเปลวไฟที่เกิดจากกระบองกระดูกอันนี้ติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้โปเกมอนตัวนั้นหรือคนคนนั้นไฟติดเป็นระยะเวลานานจนกว่าไฟนั้นจะดับด้วยตัวเองหมายความว่าไฟนั้นจะไม่สามารถใช้น้ำดับได้นั่นเองครับถือว่าเป็นไฟที่มีความอาถรรพ์อยู่พอสมควรนั่นเองนะถึงแม้ว่าจะดูเป็นโปเกมอนที่มีโปรไฟล์น่ากลัวนะครับแต่มันเป็นโปเกมอนที่มีจิตใจที่ดีงามนะมันจะต่อสู้กับโปเกมอนหรือเทรนเนอร์ที่มีความชั่วร้ายเป็นหลักครับผมและเวลาที่มันต่อสู้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันต่อสู้ร่วมกับพวกพ้องของมันที่ต้องตายจากไปและกลายเป็นวิญญาณที่คอยอารักขาคุ้มครองมันในฐานะที่มันกลายเป็นร่างนี้ โดยที่ว่าเวลาที่มันต่อสู้แล้วชนะ หรือเวลาใดก็ตามที่มันนึกถึงพวกพ้องของมันนะครับว่ากันว่าตัวการะการะที่เป็นร่างอโลล่านี้มันจะทำการร่ายรำด้วยการใช้กระบองกระดูกอันนี้แหละครับผมร่ายรำไปร่ายรำมาร่ายรำแสดงสื่อถึงความระลึกถึงเพื่อนพ้องนั่นเองครับก็ถือว่าตัวการะการะร่างนี้มันจะขยี้ปมของเพื่อนพ้องมากกว่าปมของแม่มันนั่นเองนะและทีนี้ถ้าเรามาดู status ของการะการะนะครับคือ status ของการะการะเท่ากันนะครับผมทั้งร่างปกติแล้วก็ร่างอโลล่านะคือถ้าดูแล้วเนี่ยพลังป้องกันก็สูงสุดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่า Special Attack ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยและเน้นไปยังการโจมตีกายภาพนะครับผมซึ่งการโจมตีกายภาพอยู่ที่ 80 นั่นเองซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าร่างอโลล่าเนี่ยโอ้โหดูแบบว่ามีความเป็นอาคมมีความเป็นอาถรรพ์อย่างนี้นึกว่าจะเน้นใช้ Special Attack ซะอีกนะครับแต่ก็ดันไปเด่นในเรื่องของค่าพลังโจมตีกายภาพนั่นเองครับและจะอะไรก็ตามตัวของการะการะนี้ speed ก็ยังถือว่าน้อยที่สุดเหมือนร่างคาระคาระเลยนั่นเองนะน่าจะเป็นโปเกมอนที่ไม่เน้นเคลื่อนที่นะครับผมแต่ว่าเน้นโจมตีให้จุกๆนั่นเองครับบวกกับค่าพลังป้องกันที่เยอะของมันเนี่ยทั้งร่าง1แล้วก็ร่าง2เลยนะผมมองว่าก็อาจจะเป็นการใช้หัวของมันในการป้องกันการโจมตีหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ผมก็เดาเอานะก็หมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าคาระคาระและเจ้าการะการะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีโปรไฟล์ที่นึกถึงคนอื่นนอกจากตัวของมันซะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของมันอย่างนี้แล้วเรื่องราวของคุณแม่เจ้าคาระคาระนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามันสัมผัสหัวใจของเราได้เป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับแม่ส่วนตัวผมก็อ่านไปซึ้งไปนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าคาระคาระกับเจ้าการะการะนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะมีใครเอามันไปเล่นต่อสู้อะไรยังไงอย่างนี้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ในมุมของท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ